เปิดใจทริปเดี่ยวลาว อาเล็ก ธีรเดชเปิดใจถึงประสบการณ์การท่องเที่ยวคนเดียวครั้งแรกที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมเผยถึงความรู้สึกอบอุ่น ที่ได้รับจากแฟนสาวโบเมลดาโมเมนต์ตอนมารับดีใจจนน้ำตาไหล หลังจากปิดกล้องละครเรื่องล่าสุด อาเล็ก ธีรเดชตัดสินใจแบบกระทันหันที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อหาประสบการณ์ใหม่และทำคอนเทนต์ไปในตัวไม่ได้มีปัญหาชีวิตตอนแรกพ่อแม่ก็ตกใจนึกว่ามีปัญหาขณะที่โบเมลดาแฟนสาวสนับสนุนเต็มที่ถึงขนาดอาสาไปส่งถึงสถานีรถไฟพร้อมให้กำลังใจด้วยคำอวยพรสไตล์เฉพาะตัวทำให้อาเล็กรู้สึกอบอุ่นใจก่อนออกเดินทาง ระหว่างการท่องเที่ยว สี่ วันที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอาเล็ก ธีรเดชได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ มากมาย ทั้งยังแปลกใจที่มีแฟนคลับชาวลาวจำได้และเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยนอกจากนี้เขายังได้แบ่งปันนอความสุขผ่านกล้องให้กับแฟนๆที่ติดตามแต่สิ่งที่ทำให้ประทับใจที่สุดคือตอนกลับมาถึงไทยโบเมลดาได้มารอรับที่สถานีรถไฟพร้อมกับคำทักทายแบบขำๆว่าสวัสดีหนุ่มโสดพร้อมจะมีแฟนได้ยังคะคุณจะมีแฟนในสาม สอง หนึ่ง ทำให้อาเล็กรู้สึกดีใจจนน้ำตาไหล นอกจากนี้อาเล็ก ธีรเดชยังมีแพลนจะท่องเที่ยวคนเดียวอีกในอนาคตแต่ก็ตั้งใจไปในช่วงที่โบไม่อยู่กรุงเทพเพราะช่วงที่ตนไปเที่ยวแฟนสาวจะได้ไม่เหงาพร้อมยืนยันว่าการท่องเที่ยวกับโบเมลดายังคงมีความสุขมากกว่าไปเที่ยวคนเดียว